สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ เราจะมีทั้งของ 1 บาทของ 9 บาท แล้วก็ของราคาปกติเลยนะคะ ปอยจะเริ่มจากของราคาปกติชิ้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้สภาพกล่องค่อนข้างจะเยินเล็กน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นโคมไฟนะคะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีม่วงค่ะ ไม่รู้มีไฟมาหรือยังนะคะ เดี๋ยวปอยลองกดเปิดดูก่อนค่ะ มีไฟมาด้วยนะคะ ไฟสว่างดีใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ กดอีกครั้งก็จะเปลี่ยนสีไฟไปนะคะ มีไฟ3สีค่ะ มีสีขาว สีวอร์มนะคะ แล้วก็เป็นสีนวลๆค่ะ ถือว่าน่ารักดีโอเคอยู่นะคะ ถึงกล่องจะเย็นไปนิดนึง แต่ว่าตัวโคมไฟน่ารักมากค่ะ อันนี้ปอยได้มาตอนลดราคาประมาณ140 บาทนะคะ สีม่วงพาสเทลสวยมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้มีเป็นตัวสายชาร์จมาให้นะคะ ตัวหัวสายชาร์จจะเป็นหัวไมโคร USB ค่ะ นี่ค่ะ ไว้เสียบกับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นโคมไฟที่น่ารักดีนะคะ อันนี้ปอยชอบเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ แค่140 บาทค่ะ มาดูที่ชิ้นถัดมาค่ะ อันนี้ก็เป็นของราคาปกตินะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นเกมค่ะ เป็นแผ่นเกม Dragon Quest นะคะ เป็นเกมที่ออกใหม่ค่ะ อันนี้เพิ่งออกเมื่อวันที่ 15 นะคะ แผ่นเกมอันนี้เอาไว้เล่นกับเครื่อง Nintendo Switch ค่ะ ตัวแผ่นเกมอันนี้ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ แต่ปอยใช้เป็นโค้ดคืนคอย 10% ค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตัวแผ่นเกมจะเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันค่ะ ถัดมาอันนี้จะเป็นของ flash sale 9 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นหูฟัง inpods 12 ค่ะ ปอยซื้อตอนวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ ตอน 9 เดือน 9 เนี่ย ของ Super 1 บาทจะเปลี่ยนเป็นราคา 9 บาทค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีฟ้าค่ะ ลองเปิดดูที่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวหูฟังเป็นสีฟ้าสวยหวานมากเลยนะคะ ที่ด้านในก็เป็นสีฟ้าค่ะ อันนี้น่ารักดีมากเลยนะคะ คุ้มกับราคา 9 บาทมากๆค่ะ ค่ะ สวยน่ารักนะคะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันค่ะ อันนี้ก็เป็นของราคา 9 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นยางมัดผม invisibobble ค่ะ นี่ค่ะ ยางของยี่ห้อนี้ใช้ดีนะคะ ปกติจะราคาประมาณ 80 กว่าบาทค่ะ แต่พอวันที่ 9 เดือน 9 มาลดราคาเหลือ 9 บาท อันนี้คุ้มมากๆนะคะ สีก็น่ารักดีค่ะ อันนี้ไปเลือกมาเป็นสีเทาแบบ marble นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้เป็นของ flash sale 1 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าใบเล็กๆนะคะ ลายน่ารักดีเลยค่ะ เป็นสีชมพูฟ้านะคะ ด้านบนมีซิปค่ะ ด้านในก็ดูใส่ของได้จุอยู่นะคะ อันนี้เอาไว้ใส่พวกกล่องข้าวก็ดีค่ะ หรือเอาไว้หิ้วไปเซเว่นใกล้ๆก็ได้นะคะ สีน่ารักดีเลยค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ